ผมเป็นคนนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าครับ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินติดหวานนิดนึงครับผม และก็พักหลังๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากเลยครับ ระบบเผาผลาญร่างกายไม่ค่อยดีครับ แต่มาเจอตัวนี้ครับผม น้ำหนักลดลงเกือบประมาณ 5 กิโลเลยครับผม แค่เปลี่ยนกาแฟครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มวัชรชัยกุลศรีรักษาครับ อายุ 28 ปีครับ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับผม ปกตินะครับผมเป็นคนนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าครับ ต้องดื่มกาแฟโดบทุกเช้าเลยครับผม ตอนบ่ายก็จัดอีก1แก้วครับก่อนทำงานกินแบบนี้ครับเป็นปีๆเลยครับผม ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินติดหวานนิดนึงครับผม และก็พักหลังๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากเลยครับ ระบบเผาผลาญร่างกายไม่ค่อยดีครับ หลักๆเนี่ยผมเนี่ยพยายามลดความหวานลงครับ แต่มาเจอตัวนี้ครับผม Le'an C ครับเขาเคลมว่านะครับว่าเป็นกาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะครับ แต่ใช้ครีมมะพร้าว และที่สำคัญก็คือใช้กาแฟเขียวบดแบบไม่คั่วนะครับ ซึ่งลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งด้วยครับผม ครั้งแรกที่ดื่มชงนะครับแค่ฉีกนะครับกลิ่นหอมละมุนมากครับผมไม่หวานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอรู้จักตัว Le'an C เข้าไปนะครับ ยิ่งดื่มตลอดทุกวันเลยครับผมวันละ2ซองครับเช้ากับบ่ายครับกินไปประมาณ 1 เดือนครับพบว่าน้ำหนักลดลงเกือบประมาณ 5 กิโลเลยครับผมแค่เปลี่ยนกาแฟครับสำหรับผมตัวนี้ครับ Le'an C